สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสิลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ ก่อนเริ่มเกมนั้นทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพมีอยู่ 12 คะแนนครับ อยู่ในอันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักษ์มีอยู่ 11 คะแนนครับ อยู่ในอันดับที่ 5 ของตารางครับมาเปิดหัวเกมคู่แรกก็เป็นบิ๊กแมตช์ซะแล้วครับ ปกติจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ แต่สัปดาห์หน้าจะพักการแข่งขันจะ เกมเริ่มครับครึ่งแรกครับรวมเพื่อนมิตรภาพได้เล่นก่อนครับบุกจากทำหลุดเท้าแล้วจรันถวันครับให้ไปสทโทนสทโทนตั้งป้อมแล้วใส่ดอกนี่โหเรียบร้อยเลยครับ คมกริบเลยครับลูกยิงของสทโทนครับพงศกรจีนาเสนาเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพขึ้นนำแล้วครับ 1-0 ขวา นำยศ ออกซ้ายจังหวะนี้แล้วอนุกูลปาดมาแล้วเจ้าเฟสจิมเรียบร้อยครับ ทิ้งตัวสไลด์ลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับเมื่อกลับมาเท่ากันแล้วครับ1-1 แล้วยศวาลิศยิงตรงนี้ก็หลุดออกหลัง และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมเลยครับ ก็แบ่งแต้มกันไปครับเสมอแบบสุดมันเลย1-1 ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคุยอันดามันนั้นก่อนเริ่มเกมครับพวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางครับยังไม่มีคะแนน ทางด้านชัยพรมเดี๋ยวนี้สร้างตัวแทนซะแล้วครับ ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นธีรพัฒน์ครับแม่เจ้าของทีมเป็นเองเซนเตอร์นั้นเป็นยุทธนาแล้วยังไงตรงนั้นโอ้ ได้ประตูเลยครับแม่งงๆเหมือนกันครับ ยังไม่ทันถึง30 วินาทีพอดีครับแม่ได้ประตูซิ่งตัวต่อตัวเหมือนกันครับแล้วเจาะขึ้นมาจังหวะนี้อิสเลตออกซ้ายสุดโดนหมาดปาดมาแล้วภาสพันธ์แปรลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับ 2-0 เลยครับจากภาสพันธ์ปีชาเชี่ยวครับ แล้วตรงนี้ภาสพันธ์ได้ยิงโห อะไรครับเนี่ย ทางด้านธีรพัฒน์นั้นเห็นอยู่ครับพยายามที่จะบินปัดแต่เอาไม่อยู่ตรงนั้นครับกลายเป็น3-0เลยครับบอลหาตัวเชื่อมแล้วกระแทกขึ้นไปเติมของสหรัฐเก็บบอลตั้งป้อมแล้วยิงเลยตรงนี้แม่ต้องปัดแล้วซ้ำอีกทีไงเอาได้เหมือนกันครับ เป็นทางด้านธรรมนูญครับ ตีไข่แตกให้กับทางด้านการูด้า XAB อันดามันตามมาเป็น1-3ครับตักแตะต่อแม่ดนมาดเล่นวันทูแล้วจิ้มต่อตรงนี้ดนมาดได้ทะลุขึ้นไปครับแล้วเลือกยิงเลยตรงนี้โหเรียบร้อยครับ ยิงยัดเสาแรกเลยครับดนมาดเกื้อชาติครับ บวกสกอร์ที่ 4 ให้ทางด้าน VP สัมพันธ์ครับขึ้นนำการูด้าเป็น 4-1 ถูขึ้นมาตรงนี้ยงวิทย์เก็บได้แล้วไหลต่อธรรมนูญ เจอพจน์วรงค์ออกมาตัดลูกนี้แล้วโอ้ จังหวะไม่เห็นครับของทางด้านธรรมนูญครับก็ไปเต็ม 100% เหมือนกันครับตรงนี้ครับ วิโชตโยกเข้าซ้ายแล้วไหลมนัสศักดิ์เคาะไปสัมพันธ์รักษาวางเท้าจิ้มลูกนี้แต่เป็นวิโชตครับจบสกอร์ แล้วขึ้นนำเป็น5-1 แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับก็เป็น3คะแนนของทางด้าน VP สัมพันธ์ครับ เอาชนะการูด้า XAB อันดามันไปได้ด้วยสกอร์5-1 ครับ เดี๋ยว ก่อนเริ่มเกมนั้นทางด้านลิบาโดเอ็กน้องนิกกี้ครับเป็นรองจ่าฝูงครับ มีอยู่14คะแนนส่วนทางด้านเลดไดมอนด์นั้นมีอยู่9คะแนนครับอยู่ในอันดับที่7ของตาราง ตรงกลางครับ ทางด้าน วิโรจน์อ่อนรู้ที่แล้วก็ใช้หน้าคู่ครับ ทางด้านทวัฒน์ตรงนี้ลุงโลดครับปล่อยบอลสั้นไปหน่อยทวัฒน์ฝากมาแล้ววิโรจน์ยิงตรงนั้น ต้องบินเซฟเลยครับมาโดนทดสอบก่อนครับทางด้านวิรัตเตียงน้อยครับ ลุงโลดมาม้วนหาตัวเชื่อมแต่เลือกที่จะไปเองหรือเปล่าเจาะช่องนี้แล้วเป็นอานุดวางเท้ายิงเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับเป็นทางด้านอานุดพันทิพย์ครับเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้านลิเบโดครับ ขึ้นนำเลดไดมอนด์ไปแล้ว1-0 ทุ่มของสงกรานต์ครับ ลุงโลดให้ไปสงกรานต์แล้วตรงนี้ติดวิสุทธ์ยิงของอานุดโอ้ ไม่ต้องจับเลยครับ บอลไม่ตกพื้น สุดสวยครับลูกยิงของทางด้านอนุพันทิพย์ครับเป็น2-0แล้วก็เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวด้วยครับ ต้องเคลียร์เลยครับลุงโลดพิลมฝากคืนกฤษดาหนุนกลับมาจังหวะนี้แล้วบอลตกพื้นวิสุทธิ์เวสสิเกี่ยวแล้วก็ ยังไงครับตรงนี้ครับ แต่บอลเข้าประตูไปแล้วครับ จากวิสุทธิ์เวสสิทธิ์ครับ อ้าวตรงนี้โดนตัดได้อาโนดสปีดขึ้นไปเดี่ยวๆแล้วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ จากฟรีคิกครับกลายเป็นเกมสวนของลีเบอร์โดแล้วก็เป็นแฮตทริกของเจ้าอานุพันทิพย์ด้วยเลยครับ ทำให้ทางด้านลีเบอร์โดเองน้องนิกกี้นั้นนำเป็น3-1และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมเลยครับก็เป็น3คะแนนครับของทางด้านลีเบอร์โดเองน้องนิกกี้ครับ เอาชนะ เลดไดมอนด์ไปได้ครับโดยสกอร์3-1ครับเดี๋ยว ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่4ครับประจำสัปดาห์ที่8ครับสัปดาห์รองสุดท้าย นั่นก็เป็นเกมที่2ครับในค่ำคืนนี้ของพวกเขาครับ เกมแรกนั้นก็ไปเสมอกับทางด้านน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักมาได้อีก1คะแนนครับฉะนั้นแล้วก่อนเริ่มเกมนี้นั้นพวกเขามีอยู่13คะแนนดาวซันโวอยู่12ประตูคู่กับทางด้านจรุงแก้วเอียดและหน้าเป้าครับกิติภูมาลา ตัวขวาสุดนันทศิลป์แล้วตั้งป้อมลงยิงเลียดไปแล้วไขว้ของอภิชาติแล้วแปรลูกนี้โหอะไรครับเนี่ยแก้วเอียดแปรขึ้นหน้าไปกิติพักให้ไพรัตเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วยิงยัดมาแล้วโหเรียบร้อยเลยครับเป็นทางด้านกิติภูมาลาครับไปยืนรออยู่ตรงนั้นครับแค่วางเท้าแปรอย่างเดียวครับขึ้นนำแล้ว 1-0 แต่เป็นอภิชาติได้จังหวะนี้ยิงยัดไปยังไม่ผ่านปาโมดไพรัตพุตามียิงอีกทีหนึ่งก็ต้องปัดเลยครับทาง อภิชาติสืบเท้าเข้าหาแล้วยิงปั่นลูกนี้โอ้ยังเซฟได้ครับกิติผลเจอกับสมศักดิ์เรือนแพแล้วตรงนี้สททนได้ยิงตรงยังไปติดครับวิทยาไปให้วิทยาเบิ้ลขึ้นมาตรงนี้อภิชาติพักบอลเจอกับปาโมดออกขวาไปนันทศิลป์ไหลให้จันยงดีดฝากมาแล้วอภิชาติก็เรียบร้อยครับ วางเท้าแปรหนึ่งๆตรงนี้ก็ไม่เหลือครับ ขึ้นนำ2-0แล้ว ตัวเขาเองก็นำดาวซันโวอยู่เป็น13ประตูแล้วครับ อภิชาติให้มาที่จันยงตรงกลางของจันลุงเติมขึ้นมาแล้วดีดออกขวาเดโชชาวไวจิ้มลูกนี้ก็โหเรียบร้อยเลยครับ เอาได้เหมือนกันครับพี่เดโชชาวไว แม่นอกจากที่จะดูพระแท้พระเกได้แล้วยังยิงได้อีกครับ <laughs> สุดจริงๆครับ มาสุดที่นั่น ให้มานิกูลก็จับไม่อยู่ และผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็การันตีแชมป์ 100% ครับทางด้าน S2B บายบุญเลิศครับเก็บอีก3คะแนนครับเอาชนะรวมเพื่อนมิตรภาพไปได้3-0ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่สุดท้ายครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน MSKG บายผึ่งผายซีเนียร์มีอยู่13คะแนนครับอยู่ในอันดับที่3ของตารางไอสุทธิเพชรครับขวากลทรชูทองตรงกลางนั้นเป็นมหาดีฮยิบากาครับกับทางด้านเจ้าแอลลาวีเลิศวงหัดและหน้าเป้าครับทุ่มขึ้นหน้าไปพงศักดิ์วงเล็กพงศักดิ์ไหลต่อวันโนจิ้มลูกนี้ต้องปัดเหมือนกันครับณรงค์ฤทธิ์มานะบุตรดี ขวากลทรเจาะขึ้นไปเจ้าแอลแม่ปล่อยหลอกให้ไพรัตแป้ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับแม่ ยิงนิ่มๆเลยครับของไพรัตน์ทองแก้วครับเปิดสกอร์ให้กับทางด้าน MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์ขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับได้อยู่ครับจังหวะ2มาหาดีเข้าขวาออกซ้ายไปสุทธิชัยสุทธิชัยจิ้มมาตรงนี้ก็ เรียบร้อยเลยครับ2-0ครับจากสุทธิชัยสุทธิเพชรครับ ย้อนไปกนทร ให้ริมเส้นครับไพรัตน์ทองแก้วไพรัตน์ยกไปตัวไก่แล้วมองของสุทธิชัยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับแล้วก็2ลูกเลยครับของทางด้านสุทธิชัยสุทธิเพชรครับ ได้โยกหนีดึงจังหวะฝากมาวันโนวันโนตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ยังไปติดครับผงไหลตัวซ้ายสุทธิชัยสปีดขึ้นไปแล้วแล้ววัดกัน 3-2 ฝากมาไพรัตน์ทองแก้วเลือกดีดจิ้มลูกนี้โหเรียบร้อยครับ4-0เลยครับจากทางด้านไพรัตน์ทองแก้วแล้วก็2ลูกเหมือนกันครับของทางด้านไพรัตน์ครับ ที่พี่สุวิทย์วิจิตรครับตรงกลางอ้าวแล้วตรงนี้เจ้าพิษตามมาตัดได้มองด้านในไหลไปแล้วมานพแปรเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับมานพผึ่งผาย บวกสกอร์ที่5ให้กับทางด้าน MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์ไปได้ครับเป็น5-0ครับเตะมุมจังหวะนี้ แล้วก็เลียดไปโอ้โหมาบอลมันโค้งเข้าประตูไปเลยครับโอ้อะไรครับเนี่ยเหลือจะเชื่อ วางเหลี่ยมเท้าได้ดีครับขึ้นนำเป็น6-0เข้าไป ไทยรัฐเลือกขนานเส้นมานพผึ่งผายมานพแล้วลองยิงตรงนี้โหมาคมกริบเลยครับ กลายเป็นทางด้านมานพผึ่งผายยิง2ลูกก็ทำให้ MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์ขึ้นนำเป็น7-0แล้วครับ ไผ่รัตน์จิ้มต่อเจ้าพิษเจ้าพิษแปรมาแล้วโหพระไทยรัตน์สิงห์ดำอะไรครับเนี่ยแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของ MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์ครับ เอาชนะ แบ็กชาโดไปได้ครับด้วยสกอร์7-0ครับ